ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร แน่นอนว่ามันต้องมีอุปสรรค และอุปสรรคก็มีหลายแบบ แต่ผมขอเรียกอุปสรรคนี้ว่ามารผจญ โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมดนคนดีมีคนเดียวนะครับทุกคนเดี๋ยวผมใส่ชุดก่อน ก็คือวันนี้ผมมาทำคลิปตามปกติเลยนะครับ ทุกคนก็ตามภาษาเด็กดนวัยรุ่น4คิงนะครับทุกคน
ฮัลโหล
ว่าไงพี่
เฮ้ย
ไอ้โดน
ไอ้สัตว์
ลงมาเล่นพี่
ลงกระทืบพ่อมึงอะลงกระทืบพ่อ
เฮ้ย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 พี่สนับพี่อะไรเนี่ย ซึ่งก็ตามนั้นแหละครับทุกคนผมก็โดนไล่กระทืบ แล้วพอทีเนี้ยผมก็ไปเรียกให้เพื่อนในโรงเรียนช่วย เพื่อนเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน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 
ไอ้โดนมาอีกเหรอ
ช่วยดิไอ้เหี้ยอย่างเยอะเลย
เฮ้ยมันกินแรงอ่ะ
เดี๋ยวแล้วกูต้องกลัวเหรอ
โดนมึงรู้จักไอ้เวฟท้ายซอยปะ
ช่วยหน่อยเพื่อน แล้วพอทีเนี้ยโรงเรียนผมอะก็กระทืบโรงเรียนสีดำจนหมดใช่ไหมโอเค ก็เหตุการณ์ก็เหมือนจะปกติไม่มีอะไรจนกระทั่งไอ้เหี้ยสองตัวเหี้ยนี่มานะครับสวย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 
เฮ้ยของแล้ว
มันเป็นไรอ่ะมันชอบมีคนมาด่ากูด้วยมันชอบมีคนมาด่ากูด้วยเนี่ย
ก็มาไอ้สัส
เทจัดเทจัดเทจัดเว้ย
ขอตังค์หน่อยพี่โดนขอตังค์หน่อยพี่
ก็คือ FC คนปกติอ่ะมันก็มีนะครับ แต่ว่ามันจะมีพวกตัวเลื้อนพวกแบบพวกทะลุถุงยางมาเกิดอ่ะมันก็แบบมันมีหมดแหละนะครับทุกคนซึ่งคลิปเนี้ยผมก็ไม่ได้ทำคลิปมาด่าพวก FC ที่ดีๆนะพวก FC ที่ดีๆเขาก็เล่นกับผมดีนะครับทุกคนหน่วย10 ร้อย
ของไอ้เว้ย
พี่ของเฮ้ยพี่ระวังพี่
ทำเหี้ยอะไรเด็กเดิน
อะไรเป็นไรอ่ะใครเป็นไรอ่ะใครเขาเป็นไรอ่ะ
งงเฮียอะไรมึงอยากมีบทเฮียอะไรเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
อยากมีบทเฮียอะไรเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
ใครเขาเป็นไรอ่ะใครเขาเป็นไรอ่ะใครเขาเป็นไร
เอามาดีโดนพี่
ไม่แล้วมึงอยากมีบทเฮีย
อะไรอ่ะอะไรอะไรเขาอ่ะมันเป็นอะไร
มันเป็นเรือนหรือเปล่าเนี่ยพี่
ไปน้องไปบุกโรงเรียนอื่นไหมเดี๋ยวพี่พาไป
ขอเงินก่อนได้พี่ขอเงิน
เมื่อกี้ให้ไปแล้ว59,000อ่ะ
ไม่ได้ไม่รู้ผมยังไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ได้พี่โอ้โหมึงขอกูทุกคนงั้นกูตายดิมึงเลขอะไรเอาไปแบ่งกันแล้วกัน
เลข293พี่293 293
หน่วย
292พี่ให้
โอเคก็เหมือนมันจะไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่ามันยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวพวกมึงรอดูแล้วกันโรงเรียนเรามันเยอะสุดมันไปไหนวะ
รอก่อนด้วยรอก่อน
เนี่ยต้อง34คน
ไปเอาสารพัดช่างดิพี่ปากดีจัดเลยพี่
เห็นว่าไอ้โดนมีเรื่องกับมันไม่ได้โดน
มีกับทุกโรงเรียนกับโรงเรียนเดียวกันกูยังมีเลยเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ยอะไรของพวกแม่งไม่รู้ไปคนดูเราก็ทืบมันนะครับผมมันมากูมาเองโดนมาเยือนไม่สะเทือนได้ไงอะสวย
ตาย
อุ้ยอุ้ยโอ้เนี่ยกูให้เพื่อนเล่นเลยนะครับจังหวะอย่างเงี้ยมันมีไม่กี่คนหรอกพวกมันนะครับที่เลื้อนๆมันมีแค่ไหนวะนู่นไอตัวดำหลังนู่นไอตัวดำหลังนู่นไอตัวดำหลังนู่นแล้วก็เพื่อนมันน่าจะไม่แน่ใจอะหัวโล้นแดงๆมั้งนั่นแหละแม่งขึ้นรถบัสมากับกูด้วยแล้วระหว่างทางแม่งก็ด่ากูยับแต่กูไม่อยากตัดลงนะครับเพราะว่ามันแม่งหยาบเกินอะโลกนี้เราเจอคนหลายแบบ
โอ้
เงินเยอะว่ะ
เจอคน100 คนไม่ได้แปลว่าแบบเขาชอบเรา100 คนครับคนดู
ไอหนึ่งไอ้โง่กระจอก
อุ้ยเฮียกูขอสักตัวเถอะ กูขอเล่นไม้เลยแล้วกัน
พี่โดนพี่แทงทำไมพี่
เล่นเลยน้องๆโอ้โหกูโคตรเกลียด
จะเก่งสักขนาดไหนเนี่ยโดนกูตีตายไหนเฮีย
กูโคตรเกลียดไอ้เหี้ยไม้ไอ้เหี้ยนี่เลยไม้ที่มันช็อตๆอ่ะไอ้สัตว์
ชุบลูกพี่มึงดิชุบลูกพี่มึงดิ
โดนเอ้ย
เขาชุบกันอยู่แล้วทำไมมึงเป็นที่อะไรโรงเรียนมึงเป็นที่อะไรไอ้สัตว์ ก็คือตีตายแล้วก็ต้องบัฟนะครับทุกคนเดี๋ยวสาวไม่กรี๊ดนะครับทุกคนก็คือไอ้ที่โรงเรียนเฮียเนี่ยก็มีปัญหากับผมเหมือนกันก็คือรอบที่แล้วที่มันเลื้อนใส่ผมแล้วผมด่ามันว่าเลื้อนแล้วมันรับไม่ได้อ่ะมันด่าผมอ่ะเดี๋ยวคอยดูแล้วกันผมตีมันตายมั่ง เอ้ยแป๊บนึงถามหน่อยเป็นเหี้ยอะไรพ่อมตายเหรอไอ้สัตว์ฆ่ากูได้แล้วแอร์พ่อมตายเหรอไอ้สัตว์ก็ตามนั้นแหละครับน้องๆแต่ว่าน้องๆไม่ต้องทำตามพี่ก็ได้นะครับน้องๆเอาแต่แบบตัวอย่างที่ดีๆไปนะครับน้องชาย
อีมินนี่มันอยู่ไหน
ฮัลโหล
อีกะหรี่สารพัดช่างอีมินนี่เนี่ยมันอยู่ไหนวะ
ว่าไงพี่ชายหัวทอง
แม่
โทษพี่โดนพี่ผมขอถ่ายรูปก่อนเลยโดน
โอ้ไม่ต้องถ่ายหรอกน้องชายเขิน
โดนขอถ่ายรูปก่อนเร็วๆโดนเร็วๆ
เดี๋ยวให้ถ่ายเดี๋ยวสุดท้ายผมก็กลับไปโรงเรียนเหมือนเดิมพี่
เอาเด
โทษพี่กดผิดพี่
มันก็มาเวบอกว่าเดี๋ยวนี้เล่นตัวผมจะบอกว่าผมอะแบบจะพูดยังไงเนี่ยมันเป็นแค่ตัวละครในเกมอะใครก็สามารถแต่งเป็นผมได้อะแต่งมาถ่ายก็ได้ใช่ปะถ้าแบบกูนั่งแดกก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าเซ็นทรัลเงี้ยมึงมาขอถ่ายรูปเงี้ยเอ้ยอันนั้นกูให้ถ่ายนะเว้ยแต่ตอนสุดท้ายผมก็ถ่ายกับเขาอยู่ดีนะครับพี่คนเนี้ย พี่มาเล่นชิวๆน้องชาย ตัวตลกบาร์กี้ โอ้กูยังไม่ได้ฆ่าใครเลยวันนี้กูฆ่าไปตัวเดียวเอง
ขอตั้งค์หน่อยดิได้ปะ
โป้ง
สู้โดน
ปึ๊บ เหี้ย
เอาเลยเพื่อน เราเชียร์นายอยู่ครับ
โป้ง
เอามา
ไอ้นี่โจ๊กเกอร์เดี๋ยวดังไหมนั่นเนี่ย
ตอนไหล
โป้งโอ้ยหลบเพื่อนกันเดี๋ยวเพื่อนตีกันเราตายนะครับ เฮ้ย เอามันแล้วกัน
ฮัลโหลโดนมึงเอาน้ำยานี้ไปใช้โดนมานี่
น้ำยาใช่อะไรแป๊บนึง
โดนกูหน้าขาว
เอ้ยมันล้มเพื่อนมันล้ม
ตามเพื่อน
พี่โดนเป็นไรพี่วันนี้เหมือนไม่จอยเลยนะพี่
ไม่จอย ชิวๆไปน้อง
นี่
จอยเฮ้ยข้างนอกมา
มาเด้โดนหนอโดนเลบานอนหนอ
เออกูโดนเลยโอ้ยเหี้ยเอ้ยมันตัดขากูไอ้สัตว์เบาหวานแดก
คนล้มเลยซ้ำไป
โอ้โห
เฮ้ยเหี้ยมึงใจเย็นดิหน้าขาว
โทษเพื่อนโทษเพื่อน
เฮ้ย
นี่ไงสัตว์เอ้ยเขาหัวไม่ตายได้ไงวะ
เวงเพื่อนเวงเพื่อน
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลยหน้าขาวเอามา
มาที่หัวหมีโดนลง
นี่ไงสัตว์เฮ้ยโป้งนี่ไงสัตว์ โป้งหินเหล็กไฟ ก็ตามนั้นแหละครับพี่ชายพี่ชายไม่ด่าผมผมก็ไม่ด่าพี่ชาย ไอ้หมามันยังเล่นประเทศนี้อยู่แม่งเล่นนานจัดเลยนะ โรงเรียนกูกระทืบไปกูก็กระทืบไปอ่ะ
เดี๋ยวเอามา
ฮัลโหลโดนขอตังค์หน่อยเดดอน
เอาเท่าไหร่เพื่อน
ได้หมดอ่ะ
งั้นเอาไปบาทหนึ่งแล้วกันเด้อถือว่าเดี๋ยวว่าอย่าง
ไม่ เอาละโดน เรามาตายตามนายมาตั้งแต่4คิงตอนนั้นเรา
หมื่น อ่ะกูให้ไป10,000อะสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อน
โอเค
นี่ใครเนี่ยไอ้ม้าเหรอ
โอ้พี่แล้วพี่จะกลับเข้าดีมเฮดตอนไหนพี่
ไม่กลับแล้ว
เอ้ยไปอยู่นี่ปะล่ะไอเนี่ยไอ
ชอบดูพี่เล่นนะพี่ดีเมสอ่ะ
พวก DMH มันมาอยู่กับพี่หมดแล้ว พวกชุดเก่าๆอ่ะมันมีแต่ชุดใหม่ไม่รู้จักอ่ะไม่ค่อยสนิทหลังเข้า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 
เอ้ยหลังเข้าเดิน
ไปเลยเจอกันที่รถเด้อ
อุ้ย เพื่อนตาย ชุบเพื่อนก่อน ชิวๆที่กูไม่จอยนะครับรู้อยู่ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับไอ้เหี้ย กูรำคาญพวกแม่งจัดเลย ขอชาติหน้าได้อย่ามาเจอพวกมึงอีกเลยแล้วกัน เหี้ย โอ้ยมันตายสักที อ่ะเนี่ยกูบูทไปแม่งมีแต่เพื่อนกูทั้งนั้นอ่ะ เฮ้ยเพื่อนกูมันอนิเมะใครอ่ะ เอาจ้วงเอาจ้วง
น้อง
มาติดตัวพี่
ได้โดนนี้ได้โดนนี้
ไม่โทษพี่
ได้โดนดิได้โดนดิเมื่อกี้มึงได้ยินลูกพี่มันสั่งแล้วนะ
ได้โดนดิ
ด่ากูทำเหี้ยอะไร
มาพี่ผมช่วยพี่แล้วพี่
โอเคครับน้องชายจัดไป อยู่ดีไม่ว่าดี ด่ากูเหี้ย กูทำเหี้ยอะไร
ไอ้เอ๋ ไอ้เอ๋ ไอ้เอ๋โดนไอ้เอ๋
กูเองเพื่อน
เสียงใครพี่แม่งเล่นลิ้นจัด
โอ้ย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 
ก็คือมึงไม่ต้องบังคับให้คนอื่นหรือว่าญาติโกโหติกาเหี้ยอะไรมึงมาด่ากูหรอก นะครับถ้ามึงแบบข้องใจเหี้ยอะไรมึงก็โทรมาด่ากูแต่ถ้ามึงไม่มีเบอร์กูนั่นคือมึงรู้จักกูไม่ดีพอฮันแน่ ไปเวแบบคำคมอะไรไปอะไรไป
แต่ชอบเล่นด้วยดิ
หลบ อุ้ยตาย
มาพี่โดน
ขอบคุณครับน้อง มากูขออนุญาตหยิบไม้เลยแล้วกันเด้อกูก็ทนบ่ไหวแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกับสัตว์นานพวกมึงนะ
กูเขินควายเหี้ยเสี่ยว
อุ้ยเหี้ยอะไรมึงไงเหี้ยหมีสัตว์เหี้ยอะไรมึงอ่ะ โอ้เพื่อนกูโทรมาละ
พี่โดนกูจบชีวิตกูเจ็บพ่อมึงอะ
นี่ไงหัวแตกกระบาล
ควายอะไรเหี้ยล้นเอาเหี้ยล้น
ขออนุญาตรับสาย OC เพื่อนก่อนนะครับคนดู ฮัลโหลเพื่อนว่าไงทำคลิปอยู่เพื่อน
พี่ภูมิเรียกอ่ะเขามีธุระด่วน
เออโอเค
เดี๋ยวพี่ผมปล่อยพี่แล้วพี่เอาพี่เอา
อุ้ยโทษน้องชายเจอกัน โอเคเดี๋ยวเจอเดี๋ยวไปคุยเดี๋ยวผมไปคุยธุระก่อนนะครับคนดูเดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน
เหี้ยล้น
เดี๋ยวรอบหน้ามาเล่นใหม่นะครับผมมาชิวๆเจอกันนะครับคนดูไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อย่าเป็นมึง